เช็คด่วนใครที่มีเลขสามสามอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับก่อนที่จะไปฟังความหมายแต่ละตำแหน่งของเลขสามสามฝากทุกท่านกดหัวใจคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับกดเซฟไปดูหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบถึงความหมายของคู่เลขสามสามกันนะครับเข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทร เทวทำนาย เอาละฮะเราก็ดำเนินรายการนะครับมาถึงคู่เลขสามนะครับหรือหมวดสามกันแล้วนะครับคู่เลขสามสามเป็นดาวอังคารดาวของนักรบดาวของนักกล้าเก่งกล้าขยันให้ทายอังคารดาวอังคารนะครับมาอยู่ด้วยกันถึงสองดวงนะครับก็คือเลขสามสามมาอยู่ในตำแหน่งครอบครัวด้วยมีผลให้เป็นคนดุนะครับไม่หวังพึ่งพาใครรับภาระเรื่องครอบครัวไว้คนเดียวนะครับคิดเองทำเองสร้างเองเอาจริงเอาจังนะครับมุ่งมั่นและลงมือทำขยันนะครับแต่พูดไม่ค่อยเพราะนะครับพูดจาผงผางหมาไม่แดกนะครับตรงไปตรงมาเป็นประเภททำมากกว่าพูดนะครับเอาแต่ใจตัวเองไม่ฟังคนในครอบครัวจึงนะครับอาจเกิดการทะเลาะวิวาทในครอบครัวได้และกระทบกระทั่งกันนะครับกับคนที่อยู่รอบข้างได้แบบง่ายดายนะครับและชอบทะเลาะเสมอเพราะว่าเป็นดาวของนักรบถ้าอยู่ในตำแหน่งครอบครัวก็มักจะมีปัญหาเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กๆน้อยก็จะเก็บมาทะเลาะกันได้นะครับแต่ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งของการงานการเงินล่ะจะเป็นเช่นไรตามไปดูกันเลยนะครับ